เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแม่ปูนา นะที่เป็นเจ้าหนี้จักรบุ๋มนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ทวงหนี้จักรบุ๋ม ค่าสินค้าพอไม่จ่ายแกก็เรียกร้องความเป็นธรรมโดยการทำป้ายไวนิลไปติดไว้ที่หน้าห้าง คนก็ด่าจักรบุ๋มทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วก็มาออกโหนกระแส เธอก็ได้กำลังใจปรากฏเมื่อวานนี้แกไปออกโหนกระแสอีกครั้ง นะครับก็มีคนมาแฉหลายรายเลย นะประวัติเก่าๆต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับตะกี้ผมได้คุยกับคุณหนุ่มกรรชัยเมื่อกี้นะคุยกัน20กว่านาทีก็ถามเรื่องราว เกี่ยวกับแม่ปูนาเนี่ย หนุ่มกรรชัยเล่าให้ฟังว่าแม่ปูนานี่ก็เป็นนักสู้ชีวิตอยู่ นะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมคน นะเวลามีปัญหาใครก็ไม่ยอมคนก็ต้องดำเนินคดีแจ้งความแกไม่ยอมคนน่ะ เป็นคนไม่ยอมคน นะฮะ แล้วก็เป็นคนประเภทไร้รูปแบบ ในการที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมเนี่ยแกก็ชอบเรียกร้องผ่านสื่อผ่าน Facebook ผ่านสื่อมวลชนร้องเรียนเคยออกรายการโหนกระแสมาตะกี้คุยกับหนุ่มกรรชัยเมื่อสักครู่นี้ น่าจะเป็นครั้งที่4แล้วนะในอดีตก็เคยมา2 ครั้งเรื่องลูกเรื่องอะไรต่างๆนะแกชอบร้องเรียน นะเวลาแกไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยแกก็ร้องเรียนไปทั่วหมดนะสื่อมวลชนโซเชียลอะไร นะน่าจะเป็นการออกรายการโหนกระแสเป็นครั้งที่4ตะกี้คุยกับหนุ่มกรรชัย นะครับ แล้วก็แกก็เป็นคนไม่ยอมคนนะ ใครไปด่าไปว่าแกก็ดำเนินคดีอะไรต่าง นะจนหลายคนบอกว่าเอ๊ะแกทำไมมีคดีความเยอะ นะทำไมมีศัตรูเยอะ ทำไมต้องไปแจ้งความเยอะแยะไปหมดอะไรต่างเท่าที่ผมถามหนุ่มกรรชัยก็บอกว่า แม่ปูนาเนี่ยแกไม่ยอมคนเวลาแกถูกกลั่นแกล้งถูกด่าถูกใส่ร้าย แกก็ต้องแจ้งความดำเนินคดี นะคนอื่นอาจจะยอมนะสมัยก่อนเมื่อปี6162อะไรลูกแกก็โดนทำร้ายร่างกายแกก็ไม่ยอมก็ฟ้องศาลจนชนะ นะครับลูกแกโดนทำร้ายร่างกายนะที่ผมถามหนุ่มกรรชัยมานะฮะ คือไม่ยอมคนอ่ะ คนไม่ยอมคนไม่ใช่คนแปลกนะ เขาเรียกนักสู้แต่ป้าปูนาเนี่ย เท่าที่รับฟังจากกรรชัยเนี่ยเขาก็บอกว่าแกก็เป็นคนที่แบบวิธีการในการต่อสู้ของแกแกไร้รูปแบบ นะคนทั่วไปอาจจะมีปัญหาอาจจะใช้เจรจาไปศาลอะไรแกเอาหมด นะ ทั้งประจานทั้งร้องเรียนร้องไปตามเพจร้องอะไรต่างๆนะแกเอาทุกรูปแบบ เพื่อได้รับความเป็นธรรมก็มีทั้งคนชอบไม่ชอบ นะเมื่อวานนี้ก็มีคนโทรเข้ามาทั้งเจ้าหนี้เก่าอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแกก็สามารถจะตอบปัญหาเคลียร์ บางคนก็ชอบแกบางคนก็ไม่ชอบแกก็แล้วแต่ นะครับก็เรียนรู้ไว้แต่สิ่งที่อยากจะฝากกรณีของแม่ปูนาคือ เวลาคุณดังขึ้นมาเนี่ยอดีตมันจะหลอกหลอนคุณเคยไปทำอะไร ไม่ดีไว้มันจะมีคนมา หาเรื่องหาราวคุณ เยอะแยะไปหมดอย่างแม่ปูนาเนี่ยพอดังเข้ามาออกรายการโหนกระแสโอ้ยเจ้าหนี้เก่าโจทย์เก่าต่างๆเต็มไปหมด นะครับ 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 เพราะฉะนั้น อดีตเก่าๆจะหลอกหลอนเมื่อท่านดัง เวลาดังแล้วคนก็จะมาหลอกหลอนประวัติมาเคยทำแบบนั้นแบบนี้ไว้ทางที่ดีก็ต้องเป็นคนที่มีประวัติขาวสะอาด ถ้าเรามีประวัติขาวสะอาดแล้วเนี่ยใครอดีตจะมาหลอกหลอนเราไม่ได้อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนเพื่อทราบเข้ามากดไลค์กดแชร์นะ ทนายคนใหม่โหนกระแสน่ารักทนายปลายอ๋อลูกน้องไพศาลเขา น้องก็เป็นคนน่ารักจิ้มลิ้มสดใส นะครับ นะครับน้องปลายน้องปลายน้องปลาย ผมรู้สึกเคยเจอนะ ลูกน้องไพศาลเขา ไพศาลนี่ลูกน้องสวยๆนะฮะ นะครับ นะฮะระวังเมียหึงนะ ไพศาลนี่ก็พ่อรูปหล่อนะ <laughs> มีเมียแล้วไพศาลเนี่ย นะมึงจะไปเล็งลูกน้องแล้วมึงซวยนะไพศาล นะยิ่งมีประวัติอยู่เนี่ยชอบชำเลืองสาวๆเนี่ย เมียขี้หึงอยู่นะไพศาลเนี่ยเท่าที่ผมทราบ นะครับเมื่อวานนี้ก็ยังโทรคุยกันอยู่นะครับก็ทนายปลายก็เป็นทนายที่น่ารัก นะครับนะก็น่ารักความสวยความน่ารักมันก็เป็นต่อ นะกรรชัยก็ชอบอยากให้มาออกทีวีบ่อยๆว่าคนน่ารัก น้องก็น่ารักเป็นทนายเพิ่งจบใหม่ก็พูด ก็อธิบายว่าแม่ปูนานั้น เมื่อถูกด่าถูกใส่ร้ายก็ต้องไปแจ้งความการแจ้งความเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนในการใช้สิทธิ์น้องก็พูดถูกนะ ถึงแม้จะเรียนจบใหม่ๆก็ถือว่าความรู้ความสามารถใช้ได้เลย ก็ดีใจกับไพศาลนะมี ลูกน้องเก่งๆนะครับหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้ม สมัยก่อนผมก็มีลูกน้องสวยๆเยอะตอนนี้ไม่มีแล้ว ตอนนี้ลูกน้องผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นทอมหมด เป็นผู้หญิงแต่ประเภทอะไรเป็นทอม <laughs> เยอะทอมเยอะมากเลยสำนักงานผมนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ดีทอมก็ห้าวดี นะครับห้าวดีห้าวดี นะครับนะ ว่ากันไปนะครับ โซเชียลเอ่ยข่าวเอ่ยก็ต้องการความสดใสอ่ะ มีอะไรบ้างครับ อะไรเนี่ยครับ ธัญลักษณ์ถามม้อย ผู้ประกาศข่าวช่อง PPTV บอกว่าอะไรสมุทรสาครไม่ได้ถูกประกาศเป็นเขตภัยพิบัติ แต่เป็นการประกาศห้ามเข้าใกล้อาคารในซอยกองพนันพลถนนเอกชัยตำบลบางน้ำจืดที่ลักลอบเก็บกากแร่แคดเมียม นะฮะแล้วก็แร่สังกะสี 15,000 ตันจากจังหวัดตาก ตั้งแต่สิงหา 66 สั่งอายัดให้เอากลับต้นทางภายใน 7 วัน นะครับ ลักลอบเก็บกากแร่แคดเมียมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่ไม่ นะพวกมึงไม่รู้เรื่องกันเลยไงวะเนี่ย แม่งเอาสารอะไรเนี่ยแคดเมียมกัมมันตภาพรังสีไอชิบหายเอาไปไว้ที่อะไรเนี่ย บางน้ำจืดเนี่ยโอ้โหนะ น่ากลัวนะฟังแล้วเนี่ย นะน่ากลัวนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยพวกมึงไปทำอะไรกันบ้างเนี่ยวันๆเนี่ย กินภาษีแล้วทำงานทำการกันบ้างหน่วยงานอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ ปล่อยปละละเลยประชาชนจะตายห่ากันหมด นะครับ สบายสบายกันนะครับจุกรูจุกรู ครับ นะครับ นะครับ นะฮะ นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะเดี๋ยวก็เอาข่าวเบาๆกันก่อนแล้วไปคุยเรื่องอื่นกันต่อใครอยากถามอะไรก็ถามได้นะครับ นะ นะ ทนายไพศาลแนะนำข้อกฎหมายดีค่ะติดตามทั้งสองท่านค่ะครับก็สนิทกันนะ ไพศาลกับผมก็สนิทกันไม่มีอะไรก็พักพวกกันทั้งนั้นนะเพื่อนฝูงกันหมด นะ ชาวบ้านแถวมหาชัยต้องไปหาหมอได้แล้วเพราะแม่งมีกัมมันตภาพรังสีอะไรต่างๆเนี่ยนะคนไทยนี่แม่งตายผ่อนส่ง นะครับนี่ยังไม่รวมไอ้พวกฝุ่นพิษนะทุกวันเนี่ย ตายหาผ่อนส่งทั้งวัน ทั้งกรุงเทพทั้งเชียงใหม่ นะ รัฐบาลก็ไม่ทำหอกทำดาบอะไรเลยนะครับ นะเรียกว่ารัฐบาลอีเวนต์ ผมคนสมุทรสาครเห็นโรงงานขยะอันตรายของจีนเยอะมากแถวกระทุ่มแบนเหรอ อ๋อมีรายละเอียดก็ส่งมาให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งด่าประจานให้จนกว่ามันจะแก้ไขนะแต่ถ้ามันไม่แก้ไขนะผมแนะนำให้ฟ้องศาลปกครองศาลทุจริตเลยฟ้องเจ้าหน้าที่เลยครับ รวมตัวกันแล้วก็ไปจ้างทนายฟ้องเลย นะครับเนี่ยโรงงานขยะอันตรายของจีนเต็มไปหมดครับแถวกระทุ่มแบนก็ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรข้อมูลส่งมาให้ผมนะแล้วก็ไปร้องเรียนก่อน นะไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมร้องเรียนอุตสาหกรรมจังหวัดมีอะไรก็ได้ลองเรียนเสร็จแล้วพอร้องเรียนสัก7 วันแล้วมันไม่ทำหาอะไรเนี่ย ก็ส่งมาให้ผมแล้วผมก็นั่งด่าให้ เพราะผมก็ว่างอยู่แล้วเช้าเดี๋ยวนั่งด่าให้ไอ้พวกที่กินเงินเดือนกินภาษีแล้วแม่งไม่ทำงานเนี่ย นะส่งมาเลยนะครับ จังหวัดไหนแล้วครับข้าราชการไม่ทำงานทำการเนี่ย ไปร้องเรียนให้เรียบร้อยก่อน นะพอร้องเรียนแล้วมันไม่ทำแล้วก็ส่งหนังสือร้องเรียนมาแล้วเดี๋ยวก็จัดการให้ นะครับ ระหว่างเก็บสวยทั่วประเทศกับตำรวจเก็บสวยเว็บพนัน อะไรแบบไหนดูชั่วกว่ากันแม่งชั่วพอกันหมดนะ คำว่าเก็บสวยก็คือทำอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ย เอาเครื่องแบบหากินหาแดกเนี่ยมันเลวทั้งนั้นน่ะ มีคนถามมาเนี่ยคุณอะไรอะไมตี้อะไรเนี่ยนะครับเนี่ยถามมานะฮะ ให้เงินมาเท่าไหร่179 บาทเนี่ยคำถามเด่นขึ้นมาเลยนะ คุณไมตี้นะเลวพอกันครับ นะครับตำรวจเก็บสวยทั่วประเทศกับตำรวจเก็บสวยเว็บพนันเลวพอกัน ตอนนี้ก็สอทนี่ก็โดนหมายหัวอยู่ผู้บัญชาการเจี๊ยบแกก็ต้องเร่งทำงานตามคำสั่งนายกมิฉะนั้นจากผู้บัญชาการสอทก็จะกลายเป็น ผู้บัญชาการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็โอเคนะผู้บัญชาการเจี๊ยบแกเขาเป็นคนเก่งนะ นี่ก็เริ่มจับลูกน้องตัวเองแล้ว ไม่ต้องไปจับใครแล้วครับ นะครับ อาจารย์อะไรครับไซต์งานก่อสร้างผมตำรวจเข้าทุกหน่วยเลยหน่วยนี้ อะไรเข้าแม่งโทรบอกอีกหน่วยให้เข้า ตำรวจเข้ามาไซต์งานบ่อยมากมารีดไถทำนองนี้นะหลายหน่วยเลยนะครับ ดำเนินคดีบุกรุกได้ไหม ได้ครับถ้าเป็นการเข้ามารีดไถนะไม่ได้เข้ามาจับกุมนะถึงแม้จะใส่เครื่องแบบแล้วเข้ามาตบทรัพย์เนี่ยดำเนินคดีบุกรุก157ได้หมดครับ อย่าลืมถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอามาให้ผมเดี๋ยวผมส่งนักข่าวให้ประจานแม่งไปตำรวจชั่วๆอะไร